โอเค หลังจากที่เราได้3 layer เมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เราจะต้องทำให้มันเกิดทักษะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จึงจะทำเป็นแบบ 5 note scale โดยที่เราจะเลื่อนคีย์ไปจาก middle C นะคะ up ไปสู่ใน range ที่เราไปถึงที่นักเรียนน่ะสามารถไปได้ แล้วก็ลบกลับมามาดูซิว่าตัวต่ำตัวไหนที่นักเรียนสามารถที่จะอยู่ได้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นการบ้านส่วนตัวเลยนะคะครูจะเริ่มที่ middle C นะคะ โดยที่ใช้สระอา ไปอา หายใจ อา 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 คราวนี้ เรารู้เลยว่าเสียงเนี่ยมันปล่อยต่อเนื่องกันได้ยาวอย่างน้อยๆ10โน้ตถูกไหม 10โน้ต แค่นี้ก็คือเราจะเพิ่มความยากก็คือให้มีเสียงสั้นเกิดขึ้นนะคะ โดยการแบ่งลมหายใจเป็น2ช่วงเป็นแบบนี้ หายใจแรกก็คือฮึบ หายใจ2เอ เอ เอ โดยใช้หน้าท้องเป็นตัวดึงเข้ามา เดี๋ยวลองฝึกซิ หายใจฮึบ เอ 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 เอ
เอ เอ
ใช่
เอเอเออ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไหม 1 2 3 หายใจฮึบ เอ sorry ไป เอ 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 ขอเอ ขอเอเอามาอีกที
เอ
เอ เอ เอ ดีมาก นี่เพิ่งฝึกวันที่2เองนะ มันคนเพิ่งฝึกเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ มันไม่มีทางได้แบบว่าเยอะเท่าคนที่ฝึกมาแล้วทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เท่านี้นี่ให้ดีใจได้เลยว่า อ๋อ เราสามารถสั่ง โอ้หายใจ สั่งขากรรไกร สั่งลมให้ลึกไปถึงหน้าท้อง แล้วดึงเข้า เอ เอ อา อะไรเงี้ย ซึ่งมันจะต้องอาศัยเวลาในการแบบว่า set up mindset ใหม่ มันเหมือนการเล่นกีฬา เหมือนว่าเราไปเล่นเทนนิสแบบว่าครูก็สอน backhand forehand เอาแขนขึ้นมาก่อน ยกขาตี อย่างเงี้ย มันเป็นท่าที่แบบว่าต้องทำ หมายว่าเป็นท่าทางที่ต้องทำ หรือว่ามันเป็นแบบ pattern ที่ต้องทำ จะร้องเพลงไปยิ่งใหญ่แค่ไหนท้ายที่สุดก็ต้องกลับมาที่ pattern นี้นะคะ ไปค่ะ pattern นี้ก็คือหายใจปล่อยเสียงยาว 5 โน้ต ขโมยลมเสียงสั้น ปล่อยเสียงสั้นนะคะ เอ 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 หายใจ อา เอ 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 หายใจ อา เอ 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 หายใจ อา เอ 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 ไหนลองสระโอ โอ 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 หายใจ โอ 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 สระอู อู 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 หายใจ อู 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 หายใจ อู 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 อีกนิดนะ อู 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 ปล่อยเสียงเบาๆ อู ตอนนี้เราร้องถึงตัว F
F
บังคับให้ถึงตัวนี้ เพราะว่าเพลงที่เราจะร้องต่อไป ถ้าเกิดโน้ต เราแบบเลนส์เราไม่ถึง F ใช่ไหม ก็เวลาหาเพลงก็คือหายากมาก เพลงมันก็จะได้แต่เพลงง่ายๆ เพลงสั้นๆ เพลงที่เราจะร้องแบบดีๆอ่ะโน้ตไม่พอก็คือร้องไม่ได้ จะร้องได้แค่ครึ่งเพลงที่เหลือก็ มีปัญหา จะเห็นว่าหลายคนร้องเพลงตรงนี้ร้องเพราะแต่อีกทีหนึ่งก็มันเกิดปัญหาเช่น เสียงสูงไม่ถึง skip เสียงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสเกลคือต้องสเกลเผื่อไปถึง
อ๋อ
ข้างบนนะคะ ทีนี้เวลาสเกลเสียงสูงใช่ไหมเราก็จะมีโทนเสียง3เสียงอยู่แล้วในที่เป็นต่ำกลางสูงต่ำกลางสูงสูงกลางสูงกลางต่ำอย่างนี้
อืม
มันก็ ทำให้เส้นเสียงมันแบบ perform ในตัวที่แบบว่ามันต้องเป็นเรื่องจริงอะ่ะ เช่นเวลาเราพูดเสียงดังเสียงจนเส้นเสียงมันก็จะ ดึงตัวอย่างนี้ เสียงสูงก็จะอู้เสียงสูงก็ยืดขึ้น ตัวต่ำเสียงสูงเส้นเสียงก็จะแบบ มีความทุ้มหรือก่อตัวกันมากขึ้น ให้แบบธรรมชาติก็สั่งตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาตกแต่งว่าโทน3โทนที่มีรอยต่อเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เรามาถึงตัว C ใช่ไหมทีนี้เราจะไล่ลง